JHCIS
ด้านระบบข้อมูลข่าวสาร สถานีอนามัยบ้านปรือคัน มีระบบข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย ที่สามารถติดต่อเชื่อมโยงออนไลน์ ได้ทั่วทั้งอำเภอ จังหวัด และระดับประเทศ และในปัจจุบัน สถานีอนามัยบ้านปรือคัน ยังได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อป้องกันความเสี่ยงของชีวิต และทรัพย์สินของทางราชการ ซึ่งเข้ากับเหตุการณ์ในสถานการณ์ปัจจุบัน และกล้องวงจรปิดยังสามารถเชื่อมต่อกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุขันธ์ได้อีกด้วย ระบบการสื่อสาร สถานีอนามัยบ้านปรือคัน มีระบบการสื่อสารทั้งทางวิทยุ อินเทอร์เน็ต ที่เชื่อมโยงกับแม่ข่าย โดยเฉพาะระบบการส่งต่อผู้ป่วย และการบริการตรวจคนไข้ที่มีปัญหาสุขภาพ ก็สามารถติดต่อแพทย์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แพทย์และผู้ป่วยก็สามารถมองเห็นกันได้อย่างชัดเจน ทำให้ผู้ป่วยมีความพึงพอใจอย่างยิ่ง ด้านสิ่งแวดล้อมและภูมิสถาปัตย์ สถานีอนามัยบ้านปรือคัน ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ทำให้ต้องใช้ต้นทุนค่อนข้างสูง ในการปรับปรุงภูมิสถาปัตย์ในแต่ละปี แต่สถานีอนามัยบ้านปรือคัน ก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนให้การดูแลมาโดยตลอด เช่น ปีพุทธศักราช 2549 ได้รับบริจาคจากเงินผ้าป่าชาวบ้านกว่า 200,000 บาท ใช้ในการต่อเติมชั้นล่างของสถานีอนามัย และองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดูแลในด้านถนนภายในสถานีอนามัย ซึ่งปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2552 องค์การบริหารส่วนตำบลปรือใหญ่ได้มาดูแล เช่น ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก มูลค่า 150,000 บาท ครุภัณฑ์ทันตกรรม 300,000 บาท และโครงการอื่นๆ อีกกว่า 900,000 บาท ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในเอกสารในมือของท่านคณะกรรมการแล้ว ด้านการบริหารทั่วไป นายสมัยจำปา หัวหน้าสถานีอนามัย เป็นนักสาธารณสุขที่มีการประสานงานอย่างดียิ่ง ด้วยที่เป็นนักกีฬาและมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เมื่อมีงานมีการก็มักจะไปช่วยเหลือมิได้ขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานด้านกีฬาเพื่อสุขภาพ จึงทำให้สถานีอนามัยแห่งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง จากทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ งานวางแผนและประเมินผล สถานีอนามัยบ้านปรือคัน มีการวางแผนงานโครงการต่างๆทุกปี ทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ติดตามประเมินผลและนำเสนอผลงานประจำทุกปี และมีผลงานในการนำเสนอผลงานของอำเภอประจำปี ชนะเลิศหลายปีซ้อนอีกด้วย ด้านงานวิชาการ สถานีอนามัยบ้านปรือคัน เป็นสถานีอนามัยที่มีกิจกรรมด้านนวัตกรรม และมีวิชาการที่โดดเด่น เช่น โครงการ1เจ้าหน้าที่1นวัตกรรม ซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้เจ้าหน้าที่แต่ละคน มีสมรรถนะในการทำงาน และมีความภาคภูมิใจ ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ที่ต้องการแก้ไขปัญหาความล่าช้าในการให้บริการ และการสร้างเสริมความพึงพอใจทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ซึ่งจะมีนวัตกรรมอะไรนั้น ตามไปดูด้วยกันเลยนะคะ นวัตกรรมชิ้นแรกที่จะพาท่านไปพบกับนวัตกรรมเด่นที่น่าสนใจนะคะ คือ กางเกงมหัศจรรย์ตรวจมะเร็งปากมดลูก สบายใจไร้กังวล แนวคิดก็คือ เมื่อผู้ป่วยมาหาเรา ก็มาถอดผ้าถุงให้คุณหมอตรวจ ทำให้มีความรู้สึกเขินอาย แต่เมื่อใส่กางเกงตัวนี้เข้ามาตรวจกับคุณหมอ ก็จะไม่รู้สึกเขินอายอีกต่อไป เพราะเหมือนไม่ได้ถอดอะไร และจากการที่มีกางเกงตัวนี้ ทำให้กลุ่มเป้าหมายมาตรวจมะเร็งปากมดลูกมากเป็นพิเศษ ไม่เชื่อลองฟังเสียงคุณผ่องศรีอินทนนท์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการเจ้าของนวัตกรรมชิ้นนี้ดูนะคะ
คือ เป็นลักษณะของเป้าที่เราไม่ได้เย็บนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือในการตรวจได้เลยนะคะ ก็คือใส่เครื่องมือเข้าไปแล้วก็ป้าย ออกมาเสร็จแล้วเมื่อตรวจเสร็จก็จะให้คนไข้ก็จะปิดไว้ให้คนไข้คืน
นวัตกรรมอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือ หน้ากากยิ้ม ที่มาของหน้ากากยิ้ม ก็เนื่องจากเด็กๆเวลามาหาหมอฟันทีไร ก็มักจะร้องไห้กลัวคุณหมอ ยิ่งคุณหมอใส่หน้ากาก ปิดจมูก ปิดหูปิดตา แล้วยิ่งกลัวกันใหญ่ คุณสิริลักษณ์ภูลเพิ่ม จึงได้คิดค้นวิธีสยบเด็กร้องกวนใจอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ นวัตกรรมต่อมาเป็นการพัฒนาเครื่องมือช่วยบันทึกข้อมูลการบริการในคอมพิวเตอร์ ชื่อว่า เมนู J Advice ซึ่งนวัตกรรมชิ้นนี้ผู้คิดค้นได้แก่ นายสุทธิรักษ์จงราช นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้ที่ปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยบ้านปรือคัน โดยคิดค้นนวัตกรรมชิ้นนี้มาจากเมนูอาหารของเรานี่แหละค่ะ เวลาที่เราไปร้านอาหาร อยากกินอะไร ก็เปิดเมนูแล้วก็สั่งอาหาร ก็จะได้รับประทานอาหารชนิดนั้นสมความตั้งใจ นวัตกรรมชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่บันทึกข้อมูล บริการจะกรอกข้อมูลอะไรก็เปิดเมนู ไม่ต้องค้นหา เพียงกรอกตามเมนู ไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยโรค หัตถการ หรือจ่ายยา ก็สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วทันใจ แถม error น้อย และได้แต้มสปสช.นำเงินกลับมาพัฒนาสอ.ได้แบบชัวร์ๆ ขอสรุปว่า สถานีอนามัยบ้านปรือคันของเรา มีสิ่งดีๆมากมาย อีกทั้งการดำเนินงานยังสนองต่อนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุขันธ์อย่างดียิ่ง จนพวกเรามีวันนี้ วันนี้พวกเราได้เป็นตัวแทนอำเภอขุขันธ์ และเป็นตัวแทนคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขเขตที่ 3 พวกเรามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง และขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอขุขันธ์ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลขุขันธ์ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มาณโอกาสนี้